ขี้ตุ่ม
อ๋อ เป็นกำ
มาซ้ำมาซ้ำสวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง มือนี่บ่ยังบ่มีคลิปให้พี่น้องได้รับชมเลยช่วงเช้าพากันไปซอยงานบุญในหมู่บ้านจ้ะหลังจากงานขาวดำแล้วก็ไปซอยงานบุญบัดนี้ค่ะบ้านสติ๊ก
โอ้อยู่กลางพอดีเลย
ก็เอิ้นว่า บุญเก็บดูกนั่นแหละ แล้วก็ตากข้าวเบิดมือมือนี่เขี่ยเข้าเขี่ยออกครึ้มฟ้าครึ้มฝนท่อกัน สติ๊กก็เลยให้บอกเคนมาเบิ่งท่อหน้านาเฮานี่ ว่ามันแห้งหรือยังบอกเคนว่าแห้งเลย แต่มัน เสียงปลาพี่น้องแต่มันอยู่ตรงกลางผู้พอวะ
อยู่ตรง อยู่ใกล้ๆทางติ๊กนั่นแหละฝั่งผม
บอกโอ้ยขี้ตมบัดนี้ งานเข้า อืมสติ๊กเข้าบ่ได้ละบอกเคนแบบนี้ ซูมเอาเนาะ ซูมเอาซูมเอา
อ่า
ติ๊กเข้าบ่ได้แหม เอ้ยรุ่นนี้ก็บ่เข้านำเด้อ ชิบชิบซูมก็เด้อ ใกล้หรือยังพี่น้องเห็นหรือยัง ใกล้หรือยัง นั่นแหละ
อยู่ใส่สปานี่ นี่เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
อืมนี่โอ้เต็มอยู่บวกนี่
เห็นอยู่ในกล้องเห็นอยู่ดิ้นคักขนาด
โอ้ย เล่นขี้ตมยามแรงมันนี่
แยงเออแยงไปนี่จังเห็นบ่เคน เออนั่นแหละ
เห็นเนี่ย อ้ายขี้ตม
เขาเคยวิทย์เคยสะแหละเนาะ
แม่น
มันก็เอาโบเบิดจ้ะมันเป็นขี้ตุ่ม
อ๋อ เป็นกำ
มาซ้ำมาซ้ำ
นี่แต่ปลาเข็ง ปลาดุกหมดละติ
เจ้าแล้ว
ปลาปลาเข็ง ขัวหอยเด้อมันเข้ามาขัวข้างใน
บ่
เป็นแผ่นเยอะ ขัวหอย
พอปิ้งแรงอยู่บ่
ว่า พอเลยเด้อ หลุมเมื่อกี้นี่ก็พอแล้ว
รอบที่แล้วมันเป็นขี้ตมเนาะ
ใช่
คันบ่ได้ทุกตัว เอาบ่เบิดไว้ง่ายก็ได้
เต็บเต็บเต็บเดี๋ยว
ผู้เหลือปลาข้อปลาดุกเลยเนาะ
อืมไม่เห็นเลย เห็นแต่ปลาเข็งนี่แหละ
หรือบืนไปก็ได้
จัก
แต่ที่แน่อยู่หน้าตุ่งเขาว่าอู้ปลาเข็ง จักปลาอย่างบลูดิ้น บ้อนน้ำใส่อยู่แต่ว่ามันน้ำมันยังไหล ต้องรอให้มันแห้งก่อนมันอยู่น้ำรอยรถเกี่ยวเนาะ
อืมแม่น
ได้หลาย อยู่หน้าตุงค่ะ
ปลาเข็งน้อย
น้อยก็ต้องเอาแล้วแหละ เมื่อวานนี่ปิ้งเด้
อืม
ปิ้งปลาคอปลาเข็งที่เขาได้ก่อนๆละครั้งไว้ ปิ้งกินกระตำหุงไปสั่นเลย มา หมดเลย ปลาเข็งไว้นี่ตอนนานี่
ปลาเข็ง เออนี่กระปูอันนี้ ปูน้อย
นั่นนะนอนนิ่งๆอยู่นั่นนะ
เออเข็งอันนี้
เลย ตุยยัง
ยัง
ออกมา เดี๋ยวมาเบิ่งข้างนอกเนาะ มาเบิ่งดูบัดนี้ คุ้มค่าเลอะหรือเปล่า
แต่บ่เลอะปานใด
โอ้ ได้อยู่นะ จักโตล่ะ เป็นสิบ
โอ้เป็นสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
บ่รู้ท่อต้นโพ
สิบสามสิบสี่โตไปแล้ว
ไม่รู้ท่อต้นโพแห้งยังเนาะ
ได้แล้ว
ท่อตัวโพ
ไปเบิ่งบ่
ไปเบิ่งก็ไปเบิ่งไปได้ไกลเหอะ
บ่ได้ไกลไปไหนได้เนาะ นี่ต้นโต้นโพจะย่างไปฮะกะถึงละ นาเฮาก็เกี่ยวหมดแล้ว เหลือแต่ตะตะกู้นี่แหละ เมื่อวานนี่ฝนแห้งแห้งมือนี่ไข่แน่มือนี่ บ่ตก แต่ก็มีครึ้มเบิดเช้านึงมีแดดอีกทีก็ช่วงเที่ยงนี่เลยเนาะบอกเคนเนาะ
แม่
เที่ยงมา หาแรง
เออ
บอกเคนสติ๊กก็ยังบ่ได้กู้เอาอีกจักแดดก็
เอาเด็ด
อ่ะไปเบิ่งอีกท่อนึง ท่อนี่ค่ะน้ำยังไหลบอกเคนวะ
น้ำยังหลายอยู่
อู้เขากับเจ้าเนาะ
อืมตรงนี้ปลาอยู่นี่ มันอยู่ใต้ใบไม้บ่นบ่อนบุ้ยบุ้ยอยู่
เออเบิ่งจากน้ำจนขุ่น
อืมมีได้ปลาเห็นดิอืม
มีได้นี่เนาะ เห็นดิ
น้ำมันยังไหลอยู่เห็นดิเพื่อนเพื่อนมาน้ำสะ
ต้องสะ ต้องสะต้องวิทย์
ปลาที่บืนลงมานี่เบิดแหละ บางนึงเขาเจ้ามา ซ้อนมาช่อนมาซ่อนเอาฮะ
อืม
มันบ่เบิดปลามันบืนมาใหม่มันจะให้นาให้เยอะ
ใช่สวิงเนาะบอกเพียนกวดมาหนาเดียวไล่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 มาเนาะ
ใช่ กดไล่มาเรื่อยๆ
เนาะ
นี่
น้ำพอดีสวิงสวิงเดียวเลยไล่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 มา
เออหน้าเดียวเห็นไหม ไล่มางมมา
อืม สติ๊กก็บอกเคนเคยได้ปลาบืนอยู่นี่เนาะสมัยน้ำหลายๆค่ะ
หลาย มีแต่ปลาช่อน
นี่ นี่ นี่ดิ
ต้องขอแล้วนะ
นี่ดิเงินเฮาอยู่ฮันเด้อ
น้ำยังหลายอยู่ทั่วหันน้ำหลายหลายเอ้ยปลาหลายหลายได้เนาะแถวนี้ก็ได้
แม่น
โอ้แต่ฝั่งนี้น้ำบ่สูง
เนาะ
น้ำน้ำ
ใส่สวิงเนาะบ่าวเคนเนาะ
นี่
นี่ท่อฝั่งนี้จ้ะ
นั่นแหละฝั่ง
ใส่สวิง ดันไปดันไปให้ทะลุฝั่งกู
นี่ไปนี่ไป
โอ้กูจะได้แต่ปลาเข็งวัง สิบกว่าตัวนี่แหละ
<laughs>
<laughs> สิบเกือบซาวพอแหละ
โอ้เปิดไปเลย
ตัวน้อยพอดีใส่แงบเลย ไปเบิ่งข้างหน้านี่ปะเผื่อมีปลาขอนนี่บ่เคน
ไปเบิ่งกัน
บ่มีน้ำคงน้ำขอนต่อละ เมื่อบัดนี้ <laughs> เอาไปขังไว้ ตื่มหมูมัน โอเคล่างแล้วนี่ดิ
เออได้
เอาจริงๆก็ได้ปิ้งนึ่งอยู่ได้
อืม
ดิ
ปลาเข็งน้อย
เอง ปลา
แต่แงบ
ปลาน้ำขอน ไอ้ขี้เก่าเพื่อนเนาะ
นี่
ที่เดิมตรงที่เราเคย
เวลาเดิม
เคยสะเคยวิทย์แล้วนะ น้ำมันขอนแล้วมันก็ เอาบุบดก็ได้อีกไปสั่นเลยถ้าบ่ไปไอ้ส่งอีกก็
<laughs>
มันตายเนาะ
มันแห้ง
มันก็แห้งเลย
แห้งเลย
เออ เอาสั่นเลยคลิปนี้แรงหนึ่งก็บ่มีหยังหลาย พาไปจับปลาน้ำขอนปลาเข็ง สิบกว่าตัวนี่แหละ
แม่
พบกันคลิปหน้านะบอกเคนเนาะ
ครับผม